สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ เจอกันมุมนี้นะคะ มุมเดิมก็แสดงว่าถ้าคนไหนที่เคยดูคลิปหนูจะรู้ว่ามุมนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เราจะมาทำกับข้าวค่ะ เมนูเร่งด่วนของเราวันนี้ก็คือด่วนยิ่งกว่าไปรษณีย์ EMS อีกนะ ไข่เจียว แต่มันจะพิเศษกว่านั้น ไข่เจียวของเราจะใส่ปลาหมึกแห้งด้วยเฮ้ยมันจะได้เหรอคุณนิน ไม่ได้หรอกค่ะ อันนี้จะทอดเฉยๆ <laughs> อะเราเล่นนะ <laughs> อยากให้ทุกคนยิ้มค่ะ อยากให้ทุกคนมีความสุข เดี๋ยวขออนุญาตก้มหยิบจานแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะทำไข่เจียวจริงๆค่ะ แต่จะเป็นไข่เจียว ไข่เจียวอะไรดีอะ อันนี้ของที่หาได้ในตู้เย็นเลยนะ พริกที่ใกล้จะเน่าแล้ว แล้วก็พริกที่ใกล้จะเน่าแล้ว แล้วก็กระเทียมที่ใกล้จะเน่าแล้ว แล้วก็ไข่ที่ใกล้จะเน่าแล้ว ทุกอย่างใกล้เน่าหมดเลย <laughs> เพราะว่าเราต้องรีบกินค่ะก่อนที่มันจะเน่านะ เฮ้ย สวยหรือยังคะทุกคน มันก็เริ่มเข้าที่แล้วเนาะ มันไม่บวมแล้ว เริ่มเข้าที่ขึ้นแล้วนะ อ่ะ ไข่ ใช้ไข่3ฟองนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าไข่3ฟองนี้จะเน่าหรือเปล่านะ เพราะว่ามันนานแล้ว เดี๋ยวตอกก่อน ถ้าเน่าก็แอะแห่เฮ้ย ยังไม่เน่า ยังไม่มีกลิ่น แต่คาว อุ้ย อันนี้เน่าปะเนี่ย ไม่ ทำไมไข่มันแตกง่ายจังเลยอะอันนี้มีกลิ่นหน่อยๆ ไม่เป็นไร กินได้ ยังไม่เหม็น ใส่ลงไปแล้วนะ แล้วค่อยดม <laughs> ว่ามันเสียหรือเปล่า ซึ่งชูก่อนไม่น่าหรอก เดี๋ยวให้ดู3ฟองพอไหมเนี่ย ทำไมไข่มันไม่มีกลิ่นเลยอะโอ้ย ใส่อีกฟองหนึ่งก็ได้นะ เฮ้ยเหมือนอันนี้เหมือนเน่าเลยอะ ตอกลงไปมันแตกเลยอะ แต่มันไม่มีกลิ่นนะ น่าจะกินได้แหละ มันแบบดูดิ ไม่มีความข้นเลยอะ คือเหมือนมันใกล้เน่าแล้วอะ กินได้ไหมเนี่ย เสี่ยงชีวิตไหม โอเคค่ะเราไปถามผู้รู้มาแล้วผู้รู้เขาบอกว่ากินได้ กินได้ก็โอเค กินได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเด็ดพริก ใส่ในน้ำที่เราเตรียมจะล้างแล้วก็จะหั่นใส่ใน ไข่ที่ใกล้จะเน่าของเรานะ อุ้ย อือหือ โอ้โห โอ้โห เด็ดพริกยังไม่เสร็จเลย เสร็จแล้วค่ะพริกใส่เลยพริกนะไม่ใช่ต้นหอม เราปรุงแล้วนะคะ ใส่ รสดี ใส่น้ำปลา พริกเยอะอยู่นะ ปกติมันตักมันต้องขึ้นอย่างนี้นะ แซ่บ ยัง มันอาจจะกำลังจะเสียแต่เรากินก่อน มันก็เลยไม่เสีย มันน่าจะเพราะว่า เรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ได้เอาแช่ตู้เย็นไว้ เราวางไว้ข้างนอกนะคะ มันก็เลย น่าจะโดนความร้อน มันก็เลย อันนี้แล้ว เพราะว่าจริงๆมันต้องแช่ตู้เย็นไว้นะ อันนี้ก็ จากลืม หอม แล้วก็ทำไข่เจียวนะคะแล้วก็ ทอดปลาหมึกอันนี้ซื้อจากโลตัส แพ็คเล็กๆเพราะว่า ไม่อยากซื้อมาเยอะแล้วก็เก็บไว้ นานมันก็จะ ไม่แซ่บนะ เก็บ ล้างเก็บ อันนี้เรามีน้ำ100 ล้านตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปเสียบปลั๊กแล้วก็ทอดไข่นะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าทอดเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่า ขี้เกียจถือกล้องไปใกล้เตาอ่ะ มันร้อนนะคะ นี่กำลังจะทอดแล้วค่ะ เฮ้ยใกล้มาก เป็นสิวนี่ สิวขึ้นตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นรอยสิวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำฟันใหม่แล้วนะคะ เพราะว่า เรารู้สึกว่าฟันเราเย็นกลับมาเย็นอีกรอบนะคะ เดี๋ยวเราให้จมูกเข้าที่ก่อนนะครับ หาตังค์ขอเวลาหาตังค์ก่อน <laughs> ทอดปลาหมึกโคตรเหม็นเลย <laughs> เอ้ยคุณพี่ อย่าหาทำเหมือนหนูนะคะ ทอดปลาหมึกในห้องเนี่ย เหม็นมาก เหม็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เหม็นเหมือนอะไรเค็มๆ อุ้ยไหม้แล้วเปล่าเนี่ย เดี๋ยวขอตัวไปดูปลาหมึกก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้นะคะ นี่ ทอดปลาหมึกเสร็จแล้วนะ เฮ้ยน่ากินนะ แต่เมื่อกี้ตัวใหญ่กว่านี้ทอดไปเหลือตัวแค่นี้ แล้วก็นี่ค่ะ ไข่เจียวของเรา ถ่ายรูปค่ะ 1 2 3 แชะ 1 2 3 แชะ ไม่มีใครกดถ่ายให้เลย อันนี้ก็ไข่เจียวนะคะ แล้วก็ปลาหมึกทอดนะคะ กับข้าวของเราวันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใช้เวลาทำ น่าจะไม่ถึง10 นาที พูดเล่น ครึ่งชั่วโมงได้อยู่ โอเคนะคะสำหรับ กับข้าวมื้อนี้นะ ทุกคนก็ได้เห็นแล้ว แต่ไม่ได้เห็นตอนทอดแค่นั้นเอง ก็ ไข่เจียวทุกคนก็น่าจะทำเป็นเนาะ อันนี้ไข่เจียวที่ไข่ใกล้จะเสียแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้ แต่มันฟูนะ มันฟูทอดไปแล้วมันฟูสวยมากเลย แล้วก็ปลาหมึก เหม็นติดห้องไปประมาณ 3-4 วันบอกเลย โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะว่าจะทำกับข้าวอะไรอีกเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ